พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 5 ศิลปะ สาระนาฏศิลป์
ประโยชน์ของละคร ประโยชน์ของละครมีดังนี้นะครับ 1. ทำให้เข้าใจพฤติกรรมของคนลักษณะต่างๆ เช่น คนดี คนชั่ว คนมีคุณธรรม เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนที่ดีได้ 2. การชมละครช่วยให้เกิดความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ทำให้อารมณ์แจ่มใส 3. ละครเป็นสิ่งที่ช่วยฝึกให้ผู้แสดงมีน้ำเสียง ลีลาต่างๆ เช่น น้ำเสียงอ่อนหวานเป็นนางเอก น้ำเสียงโหดร้าย แข็งกร้าวเป็นผู้ร้าย ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ว่าตนเองควรมีลักษณะการพูดอย่างไร 4. พัฒนาด้านสติปัญญาและการคิด เพราะตัวละครในละครทุกเรื่องจะมีจุดจบ หรือบทสรุปตอนท้ายเรื่องว่า ถ้าตัวละครใดทำไม่ดีจะส่งผลเสียอย่างไร หรือตัวละครใดทำดีก็จะได้รับผลดีในตอนท้ายเรื่องอย่างไร